สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมโตวรามิตรนะครับที่อำเภอ อ่าน่าจะเป็นอำเภอสอยดาวหรือโป่งน้ำร้อนนี่แหละนะครับแต่ผมยังไม่ถามเกษตรกรว่าอยู่ที่ไหนเพราะเกษตรกรกำลังแต่งกิ่งอยู่พอสอนให้แต่งกิ่งก็แต่งใหญ่เลยโกโก้อายุประมาณ สามถึงสี่ ปีที่นี่นะครับติดดอกออกผลให้ผลผลิตเยอะมากนะครับเกษตรกรกลัวไม่มีที่ขายนะครับวันนี้ผมก็เลยมาขึ้นทะเบียนให้แล้วก็ มาแนะว่าให้ทำแบบนี้แต่งกิ่งอย่างนี้ดูแลอย่างนี้แล้วผลผลิตออกมาก็จะได้มาตรฐานลูกใหญ่น้ำหนักดีไขมันเยอะก็จะซื้อเข้าสู่โรงหมักโรงตากนะครับจังหวัดจันทบุรีของเรานะครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อำเภออะไรครับนี่
อำเภอสอยดาวจ้ะ
อำเภอสอยดาวเห็นไหมผมพูดถูกเป๊ะเลยว่าสอยดาวครับเอ่อนะครับนี่ก็คือการปลูกโกโก้ของพื้นที่หมู่บ้านอะไรครับ
สวนส้มจ้า
สวนส้มกี่ไร่ครับพี่ครับ
โอ้อันนี้ปลูกประมาณห้าไร่
ห้าไร่เนาะ
จ้ะ
อ่าอายุกี่ปีละ
ปลูกพศหกสิบ
สองหกสิบโอ้ห้าปีแล้วเหรอสี่ปีกว่าห้าปีเนาะ
จ้ะประมาณนี้แหละ
นะครับถ้าให้น้ำดีๆให้ปุ๋ยดีๆผมเชื่อเหลือเกินว่าอ่าต้นต้นหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบลูกต่อเดือนแน่นอนนะพี่เนาะ
จ้ะคุณ
เออน่าจะได้อยู่ป่ะ
ขนาดหน้าแดงเนาะ
เออขนาดนั้นแรงครับอ่าพี่ตัดลูกดำๆทิ้งเลยพี่ตัดเลย
โอ้ พี่ดาเอ้ยเป็นเงินเป็นคำเลยอ่ะ
ครับเออเงินทางนั้นเลยเงินทางนั้นเลยเนาะเงินทางนั้นเลยมีแต่เงินทางนั้น
ใครสิไปจักว่าเพิ่นสิมีแหนนี่เนาะ เออ บ่เคยดูเด้
ครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่คือ โกโก้ อำเภอสอยดาวแห่งนี้และก็จะมีรายได้ไม่น้อยเลยแหละนะครับขอให้เก็บได้ ทุกเดือนนะครับต้นละสิบลูกสิบฝักเป็นอย่างต่ำเพราะนั้นฝากไว้ได้ใครคิดอยากปลูกนะครับ ต้องมีน้ำ แต่ต้องใส่ปุ๋ย นะครับแล้วก็หมั่นตัดแต่งกิ่งอยู่ เสมอแบบนี้นะครับให้ต้นมันเป็นลักษณะอย่างนี้ข้างล่างให้โล่งให้โปร่งถ้าข้างล่างโล่งโปร่งแล้วก็หนอนเพี้ยแมลงไม่มากวนไม่มีศัตรูพืช ก็สำเร็จแล้ว ครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้คงจะต้องเอาไว้สั้นๆเอาไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อันนี้มันเพิ่งเดินนะมันพอเดินเนี่ยอันนี้มันสามารถจะฉีดได้นะดร
ได้
เนี่ย
ฉีดได้เลยค่ะ
แต่แต่ต้องแต่ต้องรีบฉีดมัน มันเพิ่งจะเดินอยู่ยังไม่ยังไม่เข้า แต่ยังไม่เข้า
โอเค